สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับอะไรกันนะคะกับช่อง Channel Show นะคะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะพาไปดูสกุชี่นะคะ ที่ร้านสกุชี่เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูร้านสกุชี่เลยนะคะ
เอาไง
จะเป็นร้านนี้นะคะ
nana เนี่ย60 บาท
เป็นดินเบานะคะ
จะมาให้
แล้วก็สลาม น้ำลายเอเลี่ยนก็มีนะคะ
ตั้งแต่เอาดินไอ้ทรายขวดแก้ นาเองลองเอาทรายขวดแก้วไปเล่นสนุกนะ
โอนะ
นายจะเอาอะไรอ่ะ ไม่ดูได้แค่สองคน
อันนี้มันคือโฟมนะคะโฟมปั้นได้นะเดี๋ยวเราจะซื้อไปทำกันนะคะ
ไปเล่นสนุก
นี่นะคะมีมายากลเนี่ยนะคะโฟมอันนี้นะคะก็15 บาทนะคะมีหลายสีมากเลยนะสกุชี่ก็มีหลายอย่างนะ มีสกุชี่กล้วยด้วยนะสโลสกุชี่อีทมีก็มีนะคะ ชุดทางมันมีเยอะ ค่ะเราก็ซื้อมา2อันนะคะ ก็จะมีอันนี้นะคะเป็นขวดแก้วนะคะสนุกมากๆเลยนะเราเคยทำแล้วนะเดี๋ยวก็จะมารีวิวกันนะคะแล้วก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะ โฟมปั้นได้นะเดี๋ยวจะมารีวิวกันค่ะ ค่ะก็ ทั้งหมดนี้นะคะที่เรารีวิวนะคะก็จะมีกันแค่นี้นะคะก็เดี๋ยวเรานะคะ ก็มีแขกรับเชิญนะคะเราสองคนนะคะก็จะมา รีวิวให้ดูกันอีกทีนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ลาก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย นี่นะคะเป็นแขกรับเชิญของเรานะคะ